พี่น้องที่รัก ในชีวิตของคนเรานั้น นอกจากจะมีโชคร้ายก็หลายครั้งก็มีโชคดีด้วย ในสถานการณ์บางครั้ง เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะช่วยพวกเรา ให้ดีกว่าเดิม ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งมีเรือล่ม คนตายกันเกือบหมด คนที่ มีชีวิตอยู่รอดเนี่ย เขากระเสือกกระสน ที่จะว่าย สุดความสามารถ แล้วก็สวดขอพระเจ้าโปรดช่วยเขา ให้เขาได้สามารถที่จะ ผ่านพ้นโชคร้ายนี้ ขอพระองค์ได้ช่วยเขา และทุกวัน ที่เกาะแห่งนั้นเนี่ย ที่เขาขึ้นมาเนี่ย เขาก็มองดู กวาดสายตาไปไกลเลยดูว่าจะมีเรือสักลำไหมที่ผ่านมาเนี่ย วันแล้ววันเล่า จนกลายเป็นเดือน ก็ไม่เห็นมีเรือสักลำที่ผ่านมา เขาจึงหมดหวัง ขณะนั้นก็ตาม เขาบอกว่า ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องมีความหวังสิ เขาจึงเริ่มไปหาไม้มาแล้วก็ทำเป็นกระต๊อบเพื่อจะได้เป็นที่หลบแดดแล้วก็หลบลมไปด้วย ดังนั้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ทุกอย่างที่เขามีก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นแหละ แต่ละวันเขาก็ออกไปหาอาหาร มาเพื่อประทังชีวิต แล้วก็วันหนึ่ง กลับมา พบว่า กระต๊อบที่เขามี อันเดียวในโลกในชีวิตของเขานั้นน่ะ มันอันตรธานหายไปเพราะว่า มีไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ขึ้นมา เขาก็เลยบอกโอ้ ผีช้ำด้ามพลอย เพราะ เรือแตกยังไม่พอ กระต๊อบที่มีอยู่ก็หายไปด้วยเนี่ย หายไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงนั่งลงแล้วก็ รู้สึกทุกข์ใจมาก เขาสวดว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์กระทำต่อลูกได้อย่างไรเช่นนี้ แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้จนหมดน้ำตาแล้ว ก็มานั่ง หายใจยาว คราวนี้วันรุ่งขึ้น เขา ตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียง หวูดของเรือ ที่มาใกล้ๆกับ เกาะแห่งนี้ ใช่แล้วจะต้องมีคนมาช่วยเขาอย่างแน่นอน เมื่อเรือมาถึง แล้วก็ขึ้นบนเรือแล้วเนี่ย เขาก็ถามว่า พวกคุณรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คนในเรือก็เลยตอบว่า เราเห็น มีควัน ที่ส่งสัญญาณว่ามีชีวิตอยู่ที่นี่ และต้องการความช่วยเหลือ เห็นไหมครับ เขาแปลความหมายของควันว่าของความพินาศหมดแล้ว แต่ควันนั้นน่ะเป็นเครื่องหมายว่า มีคนต้องการความช่วยเหลือเรือลำนั้นจึงเข้ามาและรับเขาไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากมีความทุกข์ยากลำบากนั้นจะได้สิ้นความหวัง แต่เราต้องไว้ใจในพระผู้เป็นเจ้าว่า เมื่อมีสิ่งนี้มาแล้วก็ต้องมีสิ่งอื่นที่ดีๆกว่านี้ที่พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้เรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ